การเมืองกำลังจะบอกว่าวันนี้ทักษิณชินวัตรจะเป็นศูนย์กลางอำนาจแม้แต่คุณหญิงหน่อย สุดารัตน์เกยุราพันธ์วันนี้ก็ยังพูดเลย คุณหญิงหน่อยฟันธงว่าการเมืองจะกลับมาอีหลอบเดิมคือทักษิณชินวัตรจะกลายเป็นศูนย์กลางอำนาจที่ทุกคนวิ่งเข้าไปหา องค์อิงบอกว่าอาการที่พ่อเอ็นเส้นเส้นเอ็นเปื่อยเส้นเอ็นขาดแล้วมีการผ่าตัดเนื่องจากคุณพ่อ เอื้อมหยิบของแบบกระทันหันและรุนแรง ในขณะที่อยู่ในโรงพยาบาลตำรวจนะ ในขณะที่อยู่โรงพยาบาลตำรวจบอกว่าป่วยวิกฤตติดเตียง ไม่มีแรงต้องใช้เครื่องมือพิเศษในการรักษา แต่เอื้อมหยิบของแบบรุนแรง อายุเจ็ดสิบห้าเอื้อมหยิบของจนเส้นเอ็นขาด ผมนี่งงมากเลย มันเอื้อมยังไงให้เส้นเอ็นขาด อายุแปดสิบยังเส้นเอ็นไม่ขาดเลยใช่ไหม แล้วมันเอื้อมยังไงล่ะ ไหนบอกป่วยติดเตียง มันสร้างละครโกหกกันมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่างคนต่างโกหก มันเลยไม่เนียนโกหกสามคนมันก็ไม่ตรงกันวันนี้อุ้งอิงบอกว่าเส้นเอ็นขาดเพราะเอื้อมหยิบของ มันก็ทำให้เราสงสัยว่า มันยื่นหยิบของหรือมันเอามือทุบโต๊ะกันแน่เนื่องจากโมโหสั่งงานลูกน้องแล้วไม่ได้ดังใจใช่ไหม สุทินคลังแสง เจ้าของ บิ๊กวันกระทรวงกลาโหม ซึ่งเป็นผู้นำคณะหมอลำเนี่ยบอกว่า ทักษิณแขนหัก ภูมิธรรมบอกเอ็นขาด บุ๊กโฆษกพรรคเพื่อไทยบอกเอ็นเปื่อย ทักษิณบอกเอ็นยิ่งลักษณ์บอกเอ็นเปื่อยยื่นหยิบของ ทุกคนเหล่านี้ไม่ใช่คนที่ภักดีกับทักษิณเพราะแช่งทักษิณทุกวันเลยพวกนี้ สงสัยคุณหมอพรทิพย์ต้องเข้าเยี่ยมสักวัน ทราบมาว่า คนที่เซ็นใบรับรอง เซ็นใบรับรองแพทย์แพทย์ต้องเซ็นใบรับรองในการขอพักโทษเนี่ยสองคน รู้ชื่อมาแล้วคนหนึ่ง ชื่อคล้ายๆนักร้องลูกทุ่งชื่อดัง ลูกทุ่งชื่อดังมีใครบ้าง ลูกทุ่งท่านนี้เสียชีวิตไปแล้ว เกษียณอายุราชการแต่มาเป็นหมอพิเศษเฉพาะกรณีให้กับโรงพยาบาลตำรวจ มีท่านนี้ที่เซ็นรับรองใบพักโทษอาการป่วยหนักของทักษิณเรากำลังสืบเสาะว่าอีกหนึ่งท่านเป็นใคร เพราะมีความจำเป็นอย่างยิ่งถ้าได้ชื่อมาครบสองท่านสองท่านนี้จะติดคุกแทนทักษิณชินวัตร คุณรักษาผู้ป่วยได้ยังไงให้ผู้ป่วยเอื้อมหยิบของจนเส้นเอ็นขาดคุณบกพร่องต่อหน้าที่ ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ผู้ป่วยป่วยซ้ำซ้อน วันนี้มีข่าวว่าที่อุ๊งอิ๊งต้องเดินทางไปที่เขมร ก็เพื่อเตรียมการประชุมครม.ร่วม ซึ่งจะเป็นการประชุมครม.ร่วมครั้งแรกของเศรษฐาทวีสิน ทำไมต้องเลือกเขมรล่ะ ทำไมต้องเลือกฮุนเซน แล้วที่ฮุนเซนเดินทางมา ฮุนมาเน็ตที่เดินทางมาไม่ได้มาธรรมดาเพราะมันมีผลประโยชน์ในพื้นที่ทับซ้อนอยู่ใช่ไหม ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า มีการประชุมครม.ร่วม ไทยมาเลเซีย ที่อำเภอหาดใหญ่ ต้องขออภัยพูดผิดที่จังหวัดหาดใหญ่ ประชุมครม.ร่วมไทยมาเลเซีย อนุมัติให้สร้างโรงแยกก๊าซที่อำเภอจะนะจังหวัดสงขลา ผมไปชุมนุมร่วมกับพี่น้องเรียกร้องสิทธิ์ในการที่จะพิทักษ์ท้องถิ่นของเขา ทักษิณชินวัตรสั่งสลายการชุมนุม ตอนประมาณหนึ่งทุ่ม ในขณะที่พี่น้องนั่งละหมาดอยู่ ตำรวจเดิน กั้นเลยแนวแผงเหล็กออกมาและสลายการชุมนุมตีพี่น้องทุกคนเลยผมได้ขึ้นศาลอยู่สิบห้าเดือนต้องเดินทางไปขึ้นศาลคนเดียว เพราะส่วนใหญ่พี่น้องเป็นคนในพื้นที่ ผมเป็นคนเดียวที่ไปจากกรุงเทพ เป็นนักศึกษาด้วยตอนนั้น ไปทุกคืนวันพุธต้องไปขึ้นศาลพฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์พฤหัสศุกร์สิบห้าเดือนต่อเนื่องกัน ศาลตัดสินว่าการกระทำของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นการทำเกินกฎหมายกำหนด เราก็ฟ้องศาลปกครองฟ้องนู่นฟ้องนี่หลังจากที่เขาฟ้องเราเสร็จเราชนะเราก็ฟ้องกลับคืน ศาลปกครองบอกว่าเป็นการใช้อำนาจทางการปกครองที่เกินกว่าเหตุ สั่งให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติชดใช้ให้ผู้เสียหาย สูงสุด เต็มอัตรา คนละ สองหมื่น บาท ทักษิณชินวัตรเขาชอบในการประชุมครม.ร่วม ระหว่างประเทศเพื่อตกลงเรื่องผลประโยชน์พลังงาน ย้อนกลับมาที่ จะถึงก็คือการประชุมครม.ร่วมที่จะเกิดขึ้นครั้งแรกของเศรษฐาทวีสิน จะประชุมครม.ร่วมกับ ฝั่งของ ฮุนเซน แล้วตรงนั้นมีอะไร พี่น้องก็รู้อยู่แล้วตรงนั้นมีแหล่งพลังงานที่บริสุทธิ์อยู่ใช่ไหม มันเป็นพื้นที่คาบเกี่ยว พื้นที่ทับซ้อน สองพันหกร้อย ตารางกิโลเมตร รวมทั้งเกาะกูดด้วย ที่ทักษิณเที่ยวมาเที่ยวไปฮุนเซนเที่ยวมาเที่ยวไปทักษิณได้ สัญชาติของเขมร เพราะประวัติศาสตร์มันสะท้อนมาก่อนหน้านี้ ก่อนหน้านี้ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นพดลปัทมะในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศซึ่งเป็นอดีตทนายของทักษิณชินวัตรไปรองรับการทำ เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้ใช่ไหม ก่อนหน้านี้มีคำพูดมานานแล้วว่าทักษิณชินวัตรพยายามผันตัวเองมาเล่นเรื่องของพลังงานใช่ไหม ถ้าพี่น้องที่ทำเรื่องพลังงานจะทราบดี พี่น้องผีเสื้อกระพือปีกพี่น้องที่ติดตามเรื่องพลังงานข้อมูลพลังงานก็จะพบว่าทักษิณชินวัตรลงทุนไปกับเรื่องของพลังงานไปจำนวนมาก มีบริษัทนอมินีจำนวนมากเตรียมบริษัทไว้ที่ไทยและเขมรจำนวนมากดังนั้น ผลประโยชน์ทับซ้อนในนโยบายทุจริตเชิงนโยบายมันก็จะวนมาเหมือนเดิมใช่ไหม ทำไมมาในสถานการณ์ตอนนี้ นอกเหนือจากสร้างบารมีให้กับทักษิณแล้ว มันเป็นไปไม่ได้ไม่เป็นไปเรื่องอื่นถูกจับตามองก็เรื่องผลประโยชน์นี่แหละ ดังนั้นภารกิจของเราถือว่าเป็นภารกิจที่เมื่อวานผมบอกแล้วเป็นเทียนที่อยู่ในแสงมืด มันเป็นเทียนที่ส่องสว่างอยู่ตลอดยังไงเสียแสงสว่างมันก็จะโตต่อไปโตต่อไป สิ่งที่เรายืนหยัดอยู่วันนี้ ผมเชื่อมั่นว่าเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติแน่ ไม่ใช่เรื่องเล่นๆอีกหนึ่งอาทิตย์เฝ้าจับตาดูคำพิพากษาของศาลฎีกากรณีรถโชว์ของยิ่งลักษณ์ชินวัตร หนึ่ง สอง สาม สี่ มีนามาร่วมกันที่นี่มากๆมาเฝ้าจับตาดูมาดูทิศทางว่าคดีมันจะไปยังไง